DJ Mick.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็กซ์น้อย ดั้มซิ่ง มาหาทีมงานสระบางคลานครับผมเช่นเคย ทีมงานที่คุ้นหูคุ้นตากันตลอด ลงแทบทุกคลิป ชอบครับผมชอบทีมงานนี้มาก พี่สมมี่มา ใกล้เสร็จแล้วมั้งนี่ อีกนิดเดียวเอง ร็อกกี้มาพลัง สระตรงนี้โคตรลึกเลยอ่ะ นี่ พี่ทอมมี่สายลั่น สายลั่นก็จริงแต่ไทยบ้านด่าครับผม หยอกครับผมก็ วันนี้กะว่าจะไม่มาหาทีมงานผมพอดีว่า อยากพักผ่อนอยู่บ้านหน่อยแต่มันต้องหาคลิปลง YouTube ครับผม ถึงผู้ติดตามน้อย ถึงผู้ติดตามเยอะแต่คนดูน้อยก็ไม่เป็นไรครับผมก็จะลงเรื่อยๆ เสร็จจากตรงนี้ไปไหนต่อเนาะทีมงาน คือเอ็กอะไม่รู้จะถ่ายอะไรลงแล้วผมเพราะว่า ไม่มีคอนเทนต์แล้วไม่รู้จะถ่ายอะไรดีก็ นี่แหละก็ดูการทำงานของทีมงานครับผมเพราะว่า ไม่รู้เอ็กจะถ่ายอะไรลงแล้วจริงๆ ดินใกล้หมดละ ไปไปพี่ทอมมี่ เออ ขยันเกาแท้สโลปนี่ น่าจะอีกไม่กี่เที่ยวก็เสร็จแล้วครับผมตรงนี้ โอ้ อ่ะรถลุงก็มา โอ้ โอ้อย่างรั่นนะรถลุง โอ้ โคตรชอบเลยเสียง เนี่ยแป๊บเดียวก็ผมรถเร็วมาก เสี่ยโป้งเขาคือจะขุด แล้วก็ปรับหน้าดินไปด้วยผมไม่ขุดกองไว้ครับผม มันแล้วแต่เจ้าแล้วแต่ ทีมงานผมบางทีมงานก็ขุดดินกองไว้กองไว้ผมแต่ ทีมงานนี้ก็ขุดไปด้วยปรับหน้าดินไปด้วยนะครับ โอ้กลัวตกตรงนี้มากเลย นี่รถหล่อรถหล่อนี่ นี่ซิ่งซิ่งนี่โชว์โชว์ เออมันฝุ่นว่ะ ใกล้เสร็จแล้วมั้งนี่ โอ้ จวดโพด มาดูมุมนี้กันบ้าง อ้าย ร่มดึง ใกล้เสร็จแล้ว อีกนิดเดียวเอง โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เอกด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า <laughs> แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ